สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมา พาทุกคนมาสู่พระคำของพระเจ้าเกี่ยวกับกิจการบทที่ สิบ ข้อ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะคะเรมาในบทนี้นะก็คือ แต่คนใดๆในทุกชาติที่เกรงกลัวพระองค์ และประพฤติตามชอบธรรมก็เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์นะคะ หัวข้อนะคะ ผู้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า ข้อคิดค่ะ เราจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าได้โดย หนึ่ง มีความยำเกรงพระเจ้านะคะ แต่คนใดๆในทุกชาติที่เกรงกลัวพระองค์ เกรงกลัวพระองค์ยำเกรงพระองค์จะได้รับความโปรดปรานค่ะ ทุกคนที่เกรงกลัวพระเจ้าก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินในมรรคาของพระเจ้า สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ข้อหนึ่งนะคะ ว่าไว้ ข้อสองค่ะ ประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้า และประพฤติตามทางชอบธรรมการที่เข้าหรือไม่เข้าสุนัตไม่สำคัญอะไร แต่การประพฤติตามพระบัญญัติของพระเจ้านั้นสำคัญกว่า ก็คือ หนึ่งโครินธ์บทที่เจ็ดข้อสิบเก้านั่นเอง แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นที่ประพฤติตามพระวจนะ ไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น ซึ่งเป็นการลวงตนเอง ยากอบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสองกล่าวไว้ ข้อที่สามนะคะ ประกาศข่าวดีเรื่องพระเยซูคริสต์ เรื่องที่พระองค์ได้ทรงฝากไว้กับพวกอิสราเอล คือทรงประกาศข่าวดีเรื่องสันติสุขโดยพระเยซูคริสต์ผู้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนทั้งปวง การประกาศเป็นการทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซู การทำตามคำสั่งของพระเยซูแสดงออกถึงการเชื่อฟัง การเชื่อฟังทำให้เราเป็นที่โปรดปราน เป็นที่พระเจ้าชอบพระทัยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะ นี้ต้องขอบคุณพระเจ้าเกี่ยวกับการเฝ้าเดี่ยวของอาจารย์มริวันสมเสียง วันนี้ยืม เอ่อ พระวจนะของพระเจ้าในการแบ่งปันครั้งนี้เกิดจากการเฝ้าเดี่ยวของอาจารย์มริวันสมเสียงนะคะ เลยยืมของท่านมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้กันถึง ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้นะคะ คือกิจการ บทที่ สิบ ข้อ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ค่ะ ในหัวข้อผู้ที่ผู้เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรเพื่อนๆทุกคนให้ได้รับพระพรจากการดำเนินชีวิตในวันนี้ และขอให้ได้รับสันติสุขตลอดทั้งวันนี้และทุกๆวันที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เป็นไป ขอพระเจ้าอำนวยพระพรเพื่อนๆทุกคนที่ได้อ่านที่ได้ฟังและที่ได้รับรู้ถึงพระคิด ติคุณพระกิตติคุณครั้งนี้นะคะ ขอบคุณพระเจ้าในทุกๆกรณีในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน